สงสัยว่าสีแดงๆนี่
สงสัย
นี่นี่สีแดงๆนี่มุมนี่
สงสัยอยู่เป็นหยังเขาต้องเฮ็ดจั่งซี้
สีแดงๆนี่บ่
อืม
ฝาก FC คนไทยมาตอบแล้วกันแล้วกันนะ มุมนั้นเทิงเห็นบ่สะพาน
แบบ โอ้ กว่าเขาสิเฮ็ดมาได้จั่งซี้นี่มันต้องหลายปีหลายสิบปีเลยแบบกว่าสิคิดได้นะเขาว่าสำหรับข้อยเดะ กว่าเขาสิวางแผนแบบเออ ต้อง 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 ต้องให้สะพานแบบ มันลงไปโผล่จุดใดจุดใดจุดใดจุดหนึ่งนะ
อันนี้ถามความรู้สึกในใจก่อนเวลาเวลาที่แรกที่เห็นเนี่ยคิดจังได
เวลา
วินาทีแรกที่เห็นสะพานแบบนี้
เวลาที่แรกที่เห็นข้อยก็งงว่าเขา เขา เขาเฮ็ดได้จั่งใดหั้นนะ <laughs>
มาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วฮะ
ผมก็ มาอยู่เมืองไทยได้ประมาณส่ำสี่เดือนแหละ
สี่เดือนมื้อนี้สิพาบ่าวน็อตไปรับวีซ่านะท่านผู้ชมนะพาบ่าวน็อตไปรับวีซ่าแต่เส้นทางผ่านบ่าวน็อตเห็นสะพานที่บอกได้เลยว่า อัศจรรย์ใจ
บ่คิดว่าเขาเฮ็ดได้จั่งใดนะ โอ้
อันนี้คือสะพานภูมิพล
อืม
ฝั่งด้านซ้ายนี่จะไปอู่เจ้าสมิงพรายฝั่งด้านขวาจะไปพระรามสาม นะ
อ๋อฝั่งนั้นเขาไปพระรามสาม
จะมีสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสอง เชื่อมต่อจากสมุทรปราการไปกรุงเทพไปพระรามสาม
เออ โอ้เขาก็เก่งอีหลีเนาะ เขาเฮ็ดนะ
คนไทยเก่งเก่งในเรื่องการก่อสร้าง
แบบ
แบบจังได
แบบนักวิชาการเขานะเขาเอามาแต่ไสวะมา มาเฮ็ดจั่งซี้นะเขาบ่เข้า
แกมีแต่คนไทยอะนะ
มีคนไทยบ่
มีแต่คนไทยเฮ็ด คนไทยเป็นคนเฮ็ดเรื่อง เรื่อง
ข้อยคิดว่า
เก่งในการออกแบบ
ข้อยคิดว่าเขาเอาต่างประเทศมาออกแบบบ่แม่นนะ
ไทยมีแต่คนไทยวิศวกรคนไทย นี่มุมนี่บ่มุมนี่ สงสัยว่าสีแดงๆนี่
สงสัย
นี่นี่สีแดงๆนี่มุมนี่
สงสัยอยู่เป็นหยังเขาต้องเฮ็ดจั่งซี้
สีแดงๆนี่บ่
อืม
ฝาก FC คนไทยมาตอบแล้วกันแล้วกันนะ มุมนั้นเทิงเห็นบ่สะพาน
แบบ โอ้ กว่าเขาสิเฮ็ดมาได้จั่งซี้นี่มันต้องหลายปีหลายสิบปีเลยแบบกว่าสิคิดได้นะเขาว่าสำหรับข้อยเดะ กว่าเขาสิวางแผนแบบเออ ต้อง ต้อง ต้องต้องให้สะพานแบบ มันลงไปโผล่จุดใดจุดใดจุดใดจุดหนึ่งนะ
อันนี้ถามความรู้สึกในใจก่อนเวลาเวลาที่แรกที่เห็นเนี่ยคิดจังได เวลาที่แรกที่เห็นสะพานแบบนี้
เวลา เวลาที่แรกที่เห็นข้อยก็งงว่าเขาเขาเขาเฮ็ดได้จั่งใดหั้นนะ <laughs>
มาอยู่เมืองไทยจักปีแล้ว
ผมก็ มาอยู่เมืองไทยได้ประมาณส่ำสี่เดือนแหละ
สี่เดือนมื้อนี้สิพาบ่าวน็อตไปรับวีซ่านะท่านผู้ชมนะพาบ่าวน็อตไปรับวีซ่าแต่เส้นทางผ่านบ่าวน็อตเห็นสะพานที่บอกได้เลยว่า อัศจรรย์ใจ
บ่คิดว่าเขาเฮ็ดได้จั่งใดนะแบบ
จากฝั่งนั้นก็มีสะพานอีกเด้ อันจะเป็นสะพานวงแหวนวงแหวนอุตสาหกรรมเชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ไปยังบางแคพระรามสอง
ข้อย ตอนแรกข้อยคิดว่า สิสิไปง่ายง่ายเลยทางข้อยบ่คิดว่ามันต้องไปทางด่วนจั่งซี้เออจั่งซี้แบบ จั่งซี้แบบ ไปเร็วรวดเร็วทันใจหั้นนะ
แบบจังได
เพราะว่าเพราะว่าอยู่อยู่ทางถนนข้างลุ่มน่ะมันก็แบบ
เอาเนี่ยก็ถ้า
มันก็แบบ คันเราสิไปตามแบบ จี พี เอส นี่ย้านคือสิบ่ได้นะ ต้องขึ้นทางด่วนนี่ข้อยว่า
มาเมืองไทยอยากเห็นอีหยังมาเมืองไทย
เมืองไทยบ่ ยังบ่ทันรู้คือกันว่าเมืองไทย
เอาตอนอยากตอนมาเมืองไทยในใจอยากไปเห็นอีหยัง
อยากไปเห็นทะเล
อยากไปเห็นทะเลเอาไปยังคืออยากเห็นทะเล
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เอาบ่เคยจักเทื่อ
<laughs> แม่น
เฮ็ดจังได๋มันอยากไปเห็นทะเลแล้ว
ก็อยาก ก็อยากไปลองเล่นสัมผัสเบิ่งว่าบรรยากาศมันเป็นแนวใดหั้นนะแบบเราก็บ่เคย
เอาแล้วแล้วคือบ่ไปล่ะ
ตั้งแต่บ่เกิดมาก็บ่เคยบ่เคยไปจักเทื่อ บ่มีโอกาสได้ไปจักเทื่อ
เอาแล้วสิสิกลับไปเนาะ วันนี้บ่าวน็อตมากับน้องสาวนะน้องสาวนี่อยากไปทะเลบ่
อยากไปอยู่
อยากไปทะเล ไปยังก็อยากไปทะเลน้องสาว
เพราะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อโอ้โห มื้อนี้สิพาน้องสาวน้องสาวชื่อหยังก่อนนะ
สนุก
น้องนก อันนี้บ่าวน็อตเนาะ และหลังจากรับวีซ่าแล้วสิพาสองไอ้น้องไป ทะเลเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งทางด่วนของเมืองไทยก่อนนะฮะเบิ่งความอลังการของถนนเมืองไทยคลิปวิดีโอนี้จะไปอัปเดตออกทาง YouTube อ่ายินยอมบ่
ยินยอมครับ
อ่าบ่แม่นออกไปแล้วมันฟ้องลิขสิทธิ์นำหลังบ่ได้เด้
<laughs> บ่ บ่ฟ้องหรอก
มื้อนี้สิพาบ่าวนอนกับน้องนงไปเบิ่งทางด่วนของเมืองไทยนะ
แต่ว่าสุดยอดอีหลียอมรับว่าสุดยอดอีหลี
เอา ไอ้ฝากไม้สนุกด้วยเด้อให้บ่าวนอนถามความรู้สึกตอนได้เห็นทางด่วน โอ้เอาลงดีกว่า ไฟฟ้าพี่กัน จากเอ่อจากสะพานจากสะพานที่เป็นสะพานสูงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้จะมาเชื่อมต่อกับทางด่วนอีกทางเดินหนึ่งเด้ บ่าวนอน ได้เห็นถนนครั้งแรกเป็นจังไดที่ว่าจะไปนำหมู่เทื่อแรกอะ
สุด
สงสัยอยู่บ่
สงสัยอยู่แต่ว่า
สงสงสัยอาจจะสงสัยหยัง
สงสัยว่า แม่นเขาเอาคนจักคนเฮ็ดนะ คนจักร้อย คนจักพัน เฮ็ด เฮ็ดถนน
เอา
เฮ็ดถนนแนวนั้นจั่งสิเฮ็ดได้นะ
เพิ่นก็เฮ็ด เอาเพิ่นเฮ็ดเป็นช่วงๆเด้เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
เอา เอานักวิชาการจักคนมาคิดมาเฮ็ดแบบ มาเฮ็ดแนวนั้น
อ๋อนี่คือสิ่งสิ่งที่คนลาวงึดเนาะงึดว่าถนนเมืองไทย เพิ่นเอาคนจักคนมาเฮ็ด เอานักวิชาการมาออกแบบ
แม่น
จั่งใดนักวิชาการนี่คือคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศ สิ่งที่สงสัยอะเนาะ
แม่นสงสัยเดะ อยากรู้ว่านักวิชาการเขานี่คือสิแม่น หลายหลายพันคนแหละที่แบบออกแบบนำกันจั่ง มาเฮ็ดได้ขนาดนี้
แล้วบ่าวนอตนี่เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยอีกจักปีสองปีอาจจะได้เห็นหลายอย่าง นี่มุมนี้จะเป็นห้างเมกาบางนาฝั่งหน้าจะเป็นแยกวัสดุที่เพิ่นบอกว่าถนนเส้นข้าวปุ้นเนี่ย
ถนนเส้นข้าวปุ้นบ่
แม่น
เป็นหยังเขาคือเอิ้น
นี่มุมนี้มุมนี้ นะ
เป็นหยังเขาคือเอิ้นถนนเส้นข้าวปุ้น
ญ้อนว่ามุมสูงๆเนี่ยเวลาเพิ่นถ่ายรูปแบบถนนจะ วกไปวนมา
หลายเส้นแม่นบ่
หลายเส้นหลายสายก็เลยเฮ็ดให้เกิดคำถาม และก็เกิด อ่าข้อข้อสงสัย จากมุมนี้อ้าวถามน้องนกเด้
เป็นจั่งใดบ่
น้องนกเป็นจั่งใด
เห็นตอนทำอิฐก็ ตื่นตงตื่นใจ
ตื่นใจเลย
แม่นเพราะว่าบ่เคยเห็นเดะ
ตื่นใจญ้อนหยังน้อง บ่เคยเห็นแต่น้องน้องน้องนกเคยเห็นจากไสในเมืองไทยเนี่ย ปกติแล้ว
จักเคยเห็นจากไส
น้องๆอาจจะคิดบ่ออกเนาะ
แม่น
อาจจะเห็นจากสื่อโซเชียลเห็นสื่อโทรทัศน์จากทีวี
ใช่
จั่งซี้เนาะ
แม่น
ประมาณจั่งซี้ แต่มื้อนี้ได้มาเห็นของจริงแล้วมื้อนี้
แม่น งาม งามก่อนอยู่ในทีวีอีก
งามกว่าอยู่ในทีวีอีกนี่คือความอลังการของถนนเลย จากมุมนี้เนี่ยจะเป็นถนน ถนนบูรพาวิถีที่เป็นถนนไปไปเบิ่งทะเลเด้ที่น้องอยากไปเด้ อยากไปทะเลต้องไปทางนี้เด้
อ๋อ
ไปทางนี้ทางด้านหน้า ทางด่วนจะเป็นทางด่วนไปชลบุรีเพื่อจะไป เบิ่งทะเลเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งเส้นทางที่ไปทางทะเล
โอ้ สุดยอดเลย
เนี่ยเป็นอะไร
คักอีหลี
มองเห็นจินตนาการเบิ่งดูบ่าวนอน
ข้อยจินตนาการบ่ออกเลยว่าเส้นทางนี้มันสิไปลงไสคันว่าเราขึ้นไปทางด่วน
<laughs> ตอนแรกที่ถามน้องนกว่าน้องนกเคยเห็นจากไสน้องเคยบอกคิดบ่ออก คิดบ่ออกว่าเบิ่งจากไสนี่คือความที่ตื่นเต้น
ส่วนข้อยข้อยก็เคยเห็นอยู่เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์
นะเคยในโทรทัศน์เคยเห็นในโซเชียล
อืมเคยเห็น เคยเห็นแต่ในแบบในหนังที่เขาถ่ายโฆษณาบางบ่อน
แต่บ่ได้มาเห็นตัวจริง
อืมบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แต่มื้อนี้ก็ได้มาเห็นเด้ นี่คือ ทางด่วนนะฮะทางด่วนบูรพาวิถีเราเอาน็อตป้องลงไปความอลังการ
อ่า
มองเห็นถนน
กล้องบ่โฟกัส
ต้องทายต้องทายความตื่นเต้นของคนเห็นนำแน่
ปิดกล้องแกเลย
หันไปเลย
สลับบ่ได้บ่
ตอนนี้อยู่ด้านบนเลยถนนลอยฟ้าเด้ อันนี้คือถนนลอยฟ้าเด้
เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดแบบเรียบแบบคือสิแบบคล้ายๆแบบคืออยู่พื้นดินเลยเนาะเขาเฮ็ดแบบ <laughs> อือ
แม่นบ่ แล้วน้องนกคู่โตอยู่ว่าว่าตอนนี้อยู่เทิงลอยฟ้าแล้ว
บ่รู้สึกหยังเลยเพราะว่ามัน เหมือนแบบอยู่
มันเพียงอันนี้เนาะแบบเออ
มันเพียงแฮงอีหลี
แบบมันเพียงแบบคืออยู่พื้นดินนี่นะ
เออ
มึงแม่
ตอนนี้มีอาจจะมีคนอิจฉาเนี่ยสิบคนสามคนอาจจะอิจฉาบอลกับน้องนกเด้
อืม
แต่มาเห็นทางด่วนของเมืองไทย
แม่น
อันนี้คือทางด่วนที่จะไปทางภาคตะวันออกของประเทศไทย ประเทศไทยมีภาคใต้เนี่ยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็มีอีสานใต้
ภาค ภาคที่เราไปนี่มันภาคใดบ่
อันนี้คือมุ่งหน้าไปทางภาคตะวันออกภาคตะวันออกหมายความว่า
อ๋อภาคตะวันออก
อ่าทิศตะวันออกของประเทศไทยคือจะเป็นทะเลจะมีชลบุรีนะที่ไปจันทบุรีนะที่มีทะเลนะตรงนั้นที่ไป
อืม
และถนนเส้นนี้ไปเชื่อมต่อกับทางอ่าสนามบินสุวรรณภูมิ เคยได้ยินบ่สนามบินสุวรรณภูมิ
เคยได้ยินอยู่แต่บ่เคยไปจักเทื่อ
เคยไปน้องนกได้ได้ยินบ่
ได้เคยยินอยู่แต่บ่เคยได้ไปคือบ่าวนอ
เคยเห็นอยู่ไสล่ะ
เคยได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นภาพตัวจริงเลย
เคยได้ยินแต่เขาเว้าในข่าว
อ๋อ เขาว่าจั่งใด เขาว่าสนามบินใหญ่โต
สนามบินส สนามบินสุวรรณภูมิอะไร
ระดับโลก
แต่ว่าเออแต่ว่าบ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคยไปจักเทื่อ
เคยแต่ได้ยินเขาโฆษณาเว้าในข่าว
เดี๋ยวสิมีโอกาสพาไปนะ ความรู้สึกและความตื่นเต้นอาจจะบ่สังเกตเห็นได้จากจากเสียงของน้องนกและบ่าวนอดเพราะว่า
แม่
ตื่นเต้นแบบอายๆเนาะ ตื่นเต้นแบบเขินอาย
บ่เคยออก ค่อยได้ออกกล้องปานใดเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ออกกล้องเด้แค่ ถ่ายภาพด้านหน้าแล้วบันทึกเสียง
แม่น
แต่ก็ยังตื่นเต้นนะ
แม่นๆ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นถึงความตื่นเต้นอีกโอกาสหน้าจะถ่าย อ่าหน้านะหน้าถ่าหน้าของของของบ่าวนอดแล้วก็น้องนก นะให้ได้เห็นถึงความตื่นเต้นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเหตุการณ์ แต่สำหรับมื้อนี้นะฮะได้พาน้องเพิ่นมาเห็นถึงอ่าโครงสร้างพื้นฐานในปัจจุบันในการก่อสร้างในการพัฒนา
แต่ว่าคักอีหลี
ฮู้อยู่ว่าว่าประเทศไทยพัฒนาแล้ว
โอ้เขาพัฒนาหลายปีแล้วบ่
ประเทศไทยยังบ่ทันพัฒนาเด้
ยังบ่
ประเทศไทยกำลังพัฒนา
ขนาดบ่ทันพัฒนายังส่ำนี้เนาะ
น้องนกพัฒนาบ่เนี่ย
แม่น ก็จะพัฒนาไป
พัฒ
พัฒนาจังไดประเทศไทยเพิ่นกำลังพัฒนาเด้
เรื่อยๆแบบ
บ่คันเปรียบเทียบกับประเทศอื่นก็พัฒ
ประเทศอื่นเพิ่นพัฒนาแล้ว เพิ่นพัฒนาได้ส่ำนั้นเพิ่นก็เลยหยุดส่ำนั้น
เออแม่น
แต่ประเทศไทยกำลังพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้ง
โดย
มีคนมาบอกเพิ่นบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ประเทศข้างบ้านเพิ่นพัฒนาแล้วเด้ เพิ่นพัฒนาได้ส่ำนั้น
แม่นแม่น
ก็เลยหยุดพอส่ำนั้น
แม่น
แต่นี่กำลังพัฒนาเบิ่งถนนทางสองชั้นสามชั้น
พัฒนาได้ส่ำนั้น
ด้านหน้าเนี่ยที่บอกป้ายบอกทาง ไปชลบุรี
อืมชลบุรีพัทยา
อีกหนึ่งกิโลเมตรจะเป็นทางที่เชื่อมต่อเป็นจุดตัดหรือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ สิพาวันน้องไปเบิ่งสนามบินสุวรรณภูมิมื้อนี้ นี่นี่คือนี่คือถนนเมืองไทยเนี่ย เห็นสะพานเป็นยังไงสะพานทางแรก
เป็นสะพานครั้งแรกตกใจเลย
ตกใจยังไงเอาเป็นตาย้านคือผีจังซี่หรอบ่
ตกใจว่าโอ้บ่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 เคยขึ้นไปเนาะก็บ่อยากกล้าขึ้นไปปานใด <laughs> คือ
อ๋อแต่ได้มองเห็นอยู่ว่าตอนที่มาอยู่ครั้งแรก
มองเห็นอยู่แต่มาได้สัมผัสเบิ่งว่าโอ้สะพานเขานี่ก็แข็งแรงอีหลีแบบ สามารถรับน้ำหนักรถได้จักว่าจักตันก็บ่รู้รถผ่านขึ้นซุมื้อซุมื้อ
อ๋อ น้องนกเด้น้องนกเป็นยังไงเห็นสะพานครั้งแรก
ย้านนะบ่เพิ่น
รู้สึกย้าน
เพิ่น
ย่าน
เออ
แม่นเพราะว่าบ่เคย
บอกกล้า
มันมันสูงเลยเขาขี่ไวอีกตอนนั้น
อ๋อ
ตอนขึ้นไปใหม่ๆอะ
แต่มื้อนี้สิพาไปเบิ่งสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ เคยคิดเคยฝันอยู่ว่าสิได้มาเบิ่ง
บ่เคยคิดเลย
บ่เคยคิด
แล้วมื้อนี้จะได้เห็นเด้แต่ว่าบ่ได้เข้าไปด้านใน จะพาไปเบิ่งด้านนอก อันนี้จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้มีด่านเก็บเงินผมเด้อ๋อนอกที่มาอีกชั้นที่หนึ่งนะ
อืมเห็นแล้ว
เขาอยู่ชั้นที่สองเลยอันชั้นที่สามเด้ นี่มีด่านเก็บเงินพร้อมนี่ สงสัยบ่ ข้างหน้าเป็นเป็นทางด่วน บุรพาวิถีส่วนนี้จะเป็นทางที่ไปเชื่อมต่อไปสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นได้มันเนี่ยหูตัวว่าสิจะไปสนามบินสุวรรณภูมิเป็นยังไง
ตื่นเต้นหน่อยหนึ่งบ่เคยไปจักเทื่อ
หน่อยเดียว เป็นบอลายเนาะ
บ่เคยไปจักเทื่อ
น้องนกได้ดีใจแล้วบ่น้องนก
ดีใจ ที่จะได้ไป
ดีใจบ่เอาไว้เราสู่หมู่ฟังเด้อ
โดย
สิพาไปเบิ่งมื้อนี้
เขาเฮ็ดมาจักปีแล้วเนาะท่านี้เนาะจังว่า
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดมาจักปีแล้วอันนี้เฮ็ดก่อนหมู่เลยแต่ฝั่งนี้
อืม หั้นแหละ
ด้านล่างก็เป็นถนนเด้บ่าวนอต มุมนี้เห็นบ่มุมนี้
แม่น เห็นอยู่
นี่มุมนี้ความอลังการ เห็นบ่เห็นบ่นี่
จักว่าจัก
อันนี้
ยาวจักกิโล
อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ได้เห็นเด้อ นี่คือความใฝ่ฝันของคนลาวอยากมาเมืองไทยคืออยากมาเห็นความเจริญ วันนี้ได้เห็นแล้ว เชื่อบอกว่าประเทศไทยเจริญ
แม่น
นี่มุมนี้
ขนาดเขากำลังพัฒนาเดะนี่
พัฒนาแล้วสิส่ำใดแม่นบ่
หั้นแหละ คันพัฒนาพัฒนาแล้วแฮ่งสิไปทางสะดวกกว่านี้
แต่ว่าทางหน้านี่จะไปสนามบินสุวรรณภูมิเห็นบ่เนี่ยยนต์นะ
เห็นเห็น
เห็นยนต์บ่ น้องนกเคยเห็นยนต์อยู่บ่
เคย
เห็นอยู่ไสนก
อยู่ปากเซ
เห็นอยู่ปากเซ่
แม่น
อ๋อสนามบินปากเซ่แต่นี่สนามบินสุวรรณภูมิเด้
เพราะว่า
สนามบินระดับโลกเลยแหละน้อง นี่เห็นบ่เครื่องบินเนี่ย อ่ะถนนจักเลนบ่นอด นับเบิ่งจักเลนล่ะ
ถนนบ่ นับบ่ถูกว่ะ
เอ้ากันหนึ่งสองสามนับบ่ถึงสิบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
แม่นจักเลนวะ อ๋อขนมถนนเลนเลนนี่แม่นบ่
นี่นี่มีจักช่องจราจรจักเลนนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าถนนมีห้าเลนพู้นนะ
หนึ่งสองสามสี่สี่แล้วก็มีอ่าไล่ทางฟังนะ
อืมหลายทางกว่านั้นสี่เลน กว้างอีหลีถนน ถนนสะพานลอย เส้นเดียว โคตรกว้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวบาโบสิพาอ่าสาวนกกับบาวนอตไปเบิ่งสนามบินสุวรรณภูมิจะได้เห็นความตื่นเต้นว่าเป็นจังไดเนาะ เอาละท่านผู้ชมเนี่ยสำบายดีพี่น้องเนี่ยสำบายดีบาวนอตเนี่ยสำบายดีบาวนอต
สบายดี
สำบายดีน้องนก
สบายดี
มื้อนี้บาวนอตกับน้องนกสองน้องสองพี่น้องเพิ่นเนาะ มาประเทศไทยนะมาเฮ็ดงานแต่มื้อนี้เพิ่นจะไปรับวีซ่าบาวโบก็เลยขออนุญาตพาเพิ่นมาเบิ่ง สนามบินสุวรรณภูมิน้องนก จะได้เห็นสนามบินเดี๋ยวนี้น้องนก สนามบินบ้านเฮาเอิ้นว่าหยัง
สนามบินบ้านเราเอิ้นว่า เขาก็เอิ้นว่าสนามบินเลยแหละ
เอิ้นว่าเดินยนต์เนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าเดินยนต์นี่เห็นบ่บ่าวนอต
แม่น เดินยนต์ ป๊า มันคือกว้างแท้โอ
น้องนกน้องนก้
ใหญ่แฮงอีหลี
อ้
ป๊า
ใหญ่แฮงฟ้า
าวินาทีแรกของน้องนกเลยบ่าวนอตได้เห็นเห็นบ่
ป๊ามันคือใหญ่แท้บ่โบ้
ฮะ
คือกว้างแท้
เอาสนามบินระดับโลกเนาะ
ฟ้า
นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิหรือว่าสนามบินหนองงูเห่า
กว้าง กว้างจนลืมจับเบิ่งกล้องเลยนี่นะ
บ่
ตื่นเต้นตื่นใจแฮงอีหลี
ฝึกโฟกัสให้เบิ่งแหน่
กล้อง กล้องบิดเลยนะเมื่อกี้นี่นะ
เห็นบ่ อ้าวโธ่ อันนี้คือสนามบินสุวรรณภูมิเด้ อยากเห็นความรู้สึกของน้องนกเนี่ยอยากเห็นความรู้สึกของนกมันจะคิดจังไดบ่าวนอต
ใหญ่แรงอีหลี
น้องนกเห็นอีหยังแหน่
เห็นสนามบินแล้วก็
อันดับแรกก่อนถนนฝั่งนี้ถัดไปก็จะเป็นรั้วเด้เป็น
ป๊าด
แม่น
หัวกันนะ คู่ว่าว่าสนามบินตรงนี้ เครื่องบินเพิ่นจะขึ้นลง ทีๆเลยเด้ น้องนก
โอ้สนามบินตัวนี้เนาะต้องเขาถ่ายในโทรทัศน์เนาะ
เคยในโทรทัศน์บ่บ่นอต
เออสนามบินตัวนี้เขาจื่อแล้ว
ชื่อแล้วบ่
จื่อแล้วจื่อแล้ว
คิดออกแล้วบ่
คิดออกแล้ว
แล้วมื้อนี้มาเห็นสถานที่จริงเด้
โอ้กว้างแรงอีหลีบ่โบ้
มันใหญ่แฮงอีหลี
มื้อนี้นะน้องนก น้องนก
จ้ะ
สิพาน้องนกไปเบิ่งรอบๆก่อนเด้อ
โอเค
มื้อหน้าสิพาเขาไปเบิ่งด้านใน นะบ่าวนอต
ครับ
เอาต่อไปเดี๋ยวสิพา บ่าวนอตลงไปยืนเบิ่งด้านล่างจักหน่อยก่อนนะไปสัมผัสก่อนเด้ เนาะมา อ่ะหาหมองจอดจักหน่อยก่อน นี่มองนี่มองนี่ดีกว่าเนาะ ไปบ่าวนอตลงไปข้างล่างกันเนาะ อ้าว